สวัสดีครับทุกคน วันที่สามนะครับ ก็ สำหรับวันที่สามนะครับ มันไม่มี อ่า <laughs> ไม่เชิงว่าไม่มีหรอก แต่เพราะเราทำวันที่สองไปแล้วครับ ในสมบัติพิเศษอันนี้นะครับ ก็เพราะฉะนั้นนะครับ วันนี้ผมก็จะมาสอนวิธีเทคนิคนะครับ ไม่ใช่สอนวิธีเทคนิคการหาสมบัติให้เจอนะครับ หลายคนคงติดการ วิ่งรอบวงกลมแล้วแต่ไม่เจอสักทีนะครับ เดี๋ยวผมจะสอนเทคนิคง่ายๆนะครับผม เดี๋ยวก่อนอื่นไปที่นารุคามิไอแลนด์กันก่อนเลยดีกว่านะครับ ลิ้นเริ่มเปียแล้วอะไรก็ไม่รู้ ถึงบอกว่านารุคามิไอแลนด์ก็เถอะนะครับ แต่ลักษณะเหมือนเป็นจิเลนไอแลนด์มากกว่านะครับ คือตรงนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะมาลองดูว่ามันใช่หรือเปล่านะครับ ถ้าใช่ก็จะต่อยนะครับ จะไปต่อยไอ้คนทำนี่แหละ โอ้โห ใช่จริงๆด้วยครับ ถ้าคนเขา ไม่ชินแบบนี้ เขาก็ search หานารุ คามิไอแลนด์กันเต็มมาเด็ นะครับ ลักษณะให้สังเกตง่ายๆครับ ดูจากไอ้เต้าฟ้าเรานะครับ มันจะหมองๆนะครับ ถ้ามันหมองๆแปลว่าไม่มีสมบัตินะครับ มันจะเริ่มชัดขึ้นเมื่อมันตัวฟ้าเรืองแสงครับ เห็นไหมครับ โอเค ผมเคลียร์เสร็จแล้ว ตอนนี้มันก็ยังฟ้าอยู่นะครับ มันก็เรืองแสงอยู่ แล้วก็วิ่งไปทางที่แบบมันอยากไปนะครับ ลักษณะมันเหมือนแบบอยากอ่อนอ้อนไปทางไหนครับ คุณก็วิ่งไปตามทางนั้นเลยครับ โอเค มันอ่อนอ้อนไปทางนี้ครับ เราก็ตามมาทางนี้ครับ โอเค เดี๋ยวมันก็เลี้ยวให้เองครับ นี่ครับ มันยังอ่อนอ้อนต่อ แต่อันนี้มันเริ่มมัวแล้วนะครับ แปลว่าเริ่มไม่มีครับ เราก็ต้องวิ่งไปทางที่มันอ่อนอ้อนต่อครับ โอเค ตอนนี้มันก็มาอ่อนอ้อนตรงนี้แล้วนะครับ ก็ลักษณะเหมือนที่อยู่ใกล้ๆครับ เราก็ลองวิ่งไปดูครับ มันเรืองแสงอยู่ เราก็มาทางนี้ครับ โอเค ถ้ามัน ถ้ามันตรงไหนมัวๆครับ สันนิษฐานได้เลยนะครับ ง่ายๆเลยว่า มันไม่มีสมบัติอยู่นะครับ โอเค เผื่อเห็นไม่ชัดนะครับ ดูว่าเห็นไหม มันตัวมัวๆนะครับ ผมก็จะวิ่งหาพื้นที่ที่แบบมันเรืองแสงนะ อันนี้มันยังไม่เรืองแสงนะ ลงไปข้างล่างก่อน วิ่งไปเรื่อยๆครับ เหมือนมันเริ่มเรืองแสงแล้วครับ เริ่มเรืองแสงอ่อนๆมาจากทางนี้ครับ เห็นไหม อันนี้ก็น่าจะชัดสุดแล้วนะครับ ก็ถือว่าเป็นการปิดท้ายให้เห็นวิธีการทำงานของไอ้ตัวเล็กนะครับ บ๊ายบายจ้ะ